ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมุนเมสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับครับสำหรับคลิปนี้กาสีมาเปิดแบงค์งัวลูกคอกด้วยครับเป็นแม่แยกลูก ผสมตัวผ่านรอบได้2 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นงัวลูกคอกผมเองครับพี่น้องครับแดงบดครบเครื่อง ตัวที่ผสมไปลูกที่3ในท้องนะครับพี่น้องครับผ่านรอบได้2 เดือนพ่อแม่พี่น้องกะเอาไปรุ่นท้องเอาครับเพราะว่าผมไม่ได้ตรวจท้องครับพี่น้องครับ นี่ครับเพราะมันเป็นงัวลูกคอกก็ไม่ได้ตรวจแล้วครับพี่น้องครับ งัวกับบ่สูงหลายปานใดหรอกครับเป็น แม่ สิเป็นไทยใหญ่แล้วล่ะครับพี่น้องครับสูง135บวกเนี้ยครับ นี่ครับแต่ว่าใจลูกนี่คำเทียบเพื่อนครับพี่น้องครับใจลูกงามนมแม่ดีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ มองขายเลยนะครับพี่น้องครับ 23,000 บาทครับพี่น้องครับผมส่งฟรีให้อีก200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดหาร้อยไงเห็นมาเลี้ยงครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับเป็นงัวลูกคอกผมเองครับพี่น้องครับ ให้ลูกงามครับพี่น้องครับให้ลูกงามสมัยตะกี้ลูกเพิ่นก็ได้ตัวละหลายบาทแล้วครับสมัยงัวแดงเลี้ยงครับพี่น้องครับน้ำนมเราก็ดีอยู่ครับพี่น้องครับ ที่ขายบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับจำใจขายครับ เสียเงินขายงัวนี่ไปจ่าย ค่าซ่อมรถครับพี่น้องครับรถคันหนึ่งนอกตามที่น้ำเลี้ยนไปแหละครับอันนี้เว้าความจริงครับพี่น้องครับ รถคันหนึ่งนอกซ่อมเมื่อ30,000ครับ ก็ต้องจำใจก็ต้องได้ขายของที่เจ้าของมีเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับแค่ 23,000ทับพันรอบได้2 เดือนทับตัวพอว่ามัน เอาไปรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับตั้งแต่ผมทับมากับบ่ขึ้นหนีเทียครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงพ่อไปพ่อมาได้ครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่ง ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมปล่อยกินตามธรรมชาติเลยครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ล้อมรั้วไว้เพิ่นกะบ่ออกไปใส่มาใส่ได้ครับพี่น้องครับขนาดบ่ได้ปล่อยไฟครับพี่น้องครับ จับได้บายได้นะครับเป็นงัวบ่ดื้อครับพี่น้องครับจับได้บายได้งัวยิงเชื่องครับ ครับมึงครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มากิลีกับจองโทษมาได้ครับบ่มากะบ่ว่ากันครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจทางข้อเขานำครับทางข้อเขาเป็นงัวส่งฟรี บ่มีมันจำเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน เข้ามารับชมคลิป เข้ามากดติดตามเข้ามาอุดหนุนทางช่องเขานำเลยครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องใหม่ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ